พ่อพันธุ์จ่งไว้เหลือตัวเดียวนั่นตัวใหญ่แม่น
ตัวหนึ่ง อืมเป็นหยังเขาคือใส่พ่อพันธุ์ตัวเดียวครับในคอก
เพราะว่าหลายตัวเรา มัน มันนั่นคือมันเป็นบ่าวเนาะมันก็แล่นไล่
ครับ
แพะแม่มันก็เมื่อยแหมค่ะ
เรียนอะไรตัวเมีย
แม่น
ก็เลยจงไว้ตัวหนึ่ง
แม่น
อ่าแพะเฮานี่ขายขายขายเป็นตัวมั้ยครับ
แม่นค่ะสั่งกิโลขาย
สั่งกิโลขายยังไงครับ
เป็นขาย กิโลสมมติว่าโตโตเทิงเนาะโตเทิงนั่นเดือนนี้กิโลละแปดสิบห้าบาทเอาไปส่งมันมี
ครับ
กลุ่มเลี้ยงแพะจังหวัดร้อยเอ็ด
อืมครับ
ที่เขาเขากลุ่ม
เขากลุ่มแล้วเฮาก็โพสต์ขายเนาะ
บัดยามไปขายเขาเจ้าก็นัดนัดอยู่ทวัด
ครับ อ๋อ
ปศุสัตว์ทวัด
ครับ
สวัสดีค่ะนางอุดรกลางคานอยู่บ้านหินกองหมู่หนึ่งค่ะตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิค่ะ
เลี้ยงแพะได้เอ่อได้จักปีแล้วครับ
สามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้ว
แม่น
เป็นจังไดความเป็นไปเป็นมาคือได้มาเลี้ยงแพะครับแม่ดอน
พอดีเลี้ยงแพะเนาะมันมันเลี้ยงง่ายมันเลี้ยงง่ายแล้วปีหนึ่งมันออกลูกสองเที่ย
ครับ
ก็เลยว่าเออมันให้ผลผลิต ดีไหมค่ะ
ครับ อืม เฮาเฮาก่อนเฮาสิเลี้ยงเฮาต้องเฮ็ดโรงเรือนบ่ครับ
แม่น
ลงทุนหลายบ่ครับโรงเรือนเฮา
เงินเดือนประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยล่ะแสนแสนห้าเนี่ยล่ะมั้ง
แสนกว่า ครับก็มีเทิงไม้
แม่นค่ะ
แล้วก็มีเทิงเหล็กเนาะ
แม่น
หลังคานี่คือเฮาใส่สันไทยบ่ครับ
แม่น
แล้วก็คานนี่เป็นเหล็ก
แม่น
อืมแล้วก็ยกสูงบ่ครับ
จ้ะ
เปียงเฮาคือคือยกสูงครับขอกเฮานี่
พอพอดีแผลมันมักสะอาดเนาะ
ครับ
พอพอดีมันมักสะอาดยามฝนตกยามหยังมันมันบ่มันบ่ได้ลงไปล้างเด้มันนอนอยู่ทางเฮียน
อ๋อนอกของบนเลย
แม่นค่ะ
ครับก็สิมีทางขึ้นทางลงของเขา
แม่น
ครับ บาแล้วบัดที่นี่ เอ่อ เฮ็ดเขากินจั่งใดครับเขากินหยังเป็นอาหาร
กินหัวอาหารค่ะ
หัวอาหาร
แม่นกับลำ
หัวอาหารกับลำผสมกัน
แม่น
มื้อหนึ่งกินกินจักเทื่อครับ
มื้อนึง หัวอาหารกับห้ำนี่สองเทื่อเช้าแลง
ครับ ให้สองเทื่อ
จ้ะ
ครับ แล้วช่องใส่อาหารนี่ก็เป็น เขาเอิ้นว่าหยังครับเป็นถังบ่
แม่นเป็นถัง
ถังเฮามาดัดแปลง
แม่นเฮาผ่าครึ่งเขียวแล้วเฮาผ่า ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่งเป็นเป็นอ่าถังสำหรับใส่อาหาร
แม่น
ครับแล้วน้ำนี่ครับเขากินจั่งใด
น้ำเอาใส่คุให้กินค่ะกับ
ใส่กูให้กินเลย
กับอยู่ในโบกอยู่ข้างล่าง
อ๋อ ครับ ยามมื้อคืนเปิดไฟเขาบ่ครับ
เปิดนี่เด้ไฟ
โอ้
ไฟไหลยุงกับไฟแสงสว่าง
ไล่ยุงให้แพะ
แม่นค่ะ
ครับ แล้วบัดนี้เขากินนอกจากกินหัวอาหารกินลำแล้วก็มีกินพวกใบไม้นำ
ใบไม้ใบไม้น้ำแม่น
มันมีใบหยังแหน่ครับเขากินอยู่นี่
กินเบิดสุใบ
กินเบิดซุใบเลย
<laughs> แม่น
ก็สิมีเห็ดเทียนนี่มีใบบักพร้าวก็มี
แม่นใบบักพร้าวใบพะยุงก็กินเด้
ใบพะยุง
แม่นใบพะยุงพอดีลุงเราปลูกพะยุงไว้มันสิหักก็เลยไปเอามาให้มันกิน
อืม ครับ
กินหมดสุใบใบว่าใบพะยุงใบกล้วย
ใบกล้วย ใบกระถินนรงค์ก็กิน
ใบใบกระถินนรกก็กินใบมะม่วงก็กิน
อืมกินทุกอย่างเลย
ใบ แม่นค่ะ
ครับ เขามีมีอาการป่วยมีหยังบ่ครับ
มีค่ะ
ครับ เป็นเป็นเป็นแบบใดครับ เขาป่วย
ส่วนหลายมันสิป่วยนี่มันสิเป็นหวัดเนาะเป็นหวัด
อืม จะมีป่วยมีหยังอยู่เนาะ
แม่น
ศัตรูเขานี่มีหยังเข้ามาบ่ครับพวกหมาหยังเข้ามาบ่
นี่หมาเจ้าของแล้ว
มาเจ้าของแต่ว่าเฮาก็
<laughs> มานำ
เฮ็ด
เบิ่งเอา
รอบขอบชิดดีๆบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
บัดยามบ่อยู่ก็นั่นเดล้อม
ครับ
ยามบ่อยู่ก็ล้อมไว้ปล่อยปล่อยกินอยู่ในนี่
ปล่อยกินหญ้าพร้อม
แม่นบัดยามบัดยามออกมาก็จั่งไปปล่อยกินไปทางนอก
ก็มี ครับ
อ้อมนาเลย
เฮาปล่อยกินหญ้าช่วงใดครับ
บ่ายค่ะ
ช่วงบ่าย
แม่น
อืมให้เขาลงไปกินหญ้าเลย
บ่ายสาม แม่น
ครับก็สิมีปลูกหญ้าไว้นำเนาะ
แม่น
ปลูกหญ้าไว้ อ่าแล้วบัดนี้แพะเฮานี่มีมีจักตัวครับทั้งเบิด
ทั้งหมดเดี๋ยวนี้มันสิยี่สิบเจ็ดตัวบ่
ยี่สิบเจ็ดตัว
จ้ะ
พ่อพันธุ์จักตัวครับอยู่นี่
พ่อพันธุ์จงไว้เหลือตัวเดียวนั่นตัวใหญ่แม่น
ตัวหนึ่ง อืมเป็นหยังเฮาคือใส่พ่อพันธุ์ตัวเดียวครับ ในคอกหนึ่ง
เพราะว่าคันหลายตัวเรา มัน มันนั่นคือมันเป็นบ่าวเนาะมันก็แล่นไล่
ครับ
แพะแม่มันก็เมื่อยแหมค่ะ
เลี้ยงอะไรตัวเมีย
แม่น
ก็เลยจงไว้ตัวหนึ่ง
แม่น
อืม ครับ แล้วก็มีออกลูกพร้อมเนาะ
แม่น
เขาออกลูกคลอดลูก ก็คือใส่พ่อพันธุ์นี่ผสมกับตัวเมีย
แม่น
เขาใส่เวลาจักจักจักเดือนครับคลอดลูก
ห้าเดือน
ห้าเดือน
แม่นมีท้องห้าเดือนปีหนึ่งปีหนึ่งสิออกสองเทื่อ
ครับ
มันสิพักช่วงก็ออกมาก็สิพักเดือนหนึ่งก็
อืม
ผสมต่อ
ครับ แล้วก็มีแพะออกลูกพร้อมมื้อนี้
แม่นแพะออกลูกไหม
ออกจักตัวครับอยู่นี่
สอง
ออกสองตัวเลย
ออกสองตัวได้ได้เถิกทั้งสอง
ได้ตัวถึงเลย โอ
แม่นแต่ว่าอันออกก้อนน่ะได้แฝดได้ได้เถิกกับแม่
้ ครับ อ่า แพะเฮานี่ขายขายขายเป็นตัวมั้ยครับ
แม่นค่ะสั่งกิโลขาย
สั่งกิโลขายยังไงครับ
เป็นขาย กิโลสมมติว่าโตโตเถิกเนาะโตเถิกนั่นเดือนนี้กิโลละแปดสิบห้าบาทเอาไปส่งมันมี
ครับ
กลุ่มเลี้ยงแพะจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม ครับ
ที่เขาเข้ากลุ่ม
เขากลุ่มแล้วเฮาก็โพสต์ขายเนาะ
บัดยามไปขายเขาเจ้าก็นัดนัดอยู่ทวัด
ครับ อ๋อ
ปศุสัตว์ทวัด
ครับ นัดอยู่หั่นเลย
แม่นไปส่งหันเลยค่ะ
คือในกลุ่มเฮาเนี่ยเขาสิรวมตัวไปหั่นเลยบ่ครับ
แม่น
อืม แต่มีกลุ่มสื่อเนาะ
กลุ่มกัน แม่น
ครับ เป็นกิโล
แม่นตะกี้ร้อยร้อยยี่สิบห้าคนนี้ตัวเถิกก็ตัวแม่อยากเถิกเขาเจ้าซื้อแล้วตัวเถิกไปขุนไหม
ครับ ครับ
ตัวแม่อยากเถิกอยู่
กิโลละร้อยยี่สิบห้าบาท
แม่น
อืมสั่งกิโล
ที่อยากเรียกได้ดีแล้วโลร้อยยี่สิบห้าบาท
ครับ ตอนนี้ราคาก็ลงแล้วมั้งครับ
แม่นแปดสิบห้าแปดสิบห้าแปดสิบ
อ๋อ ครับ อันก้อนที่ห้อยๆอยู่นี่แม่นอิหยังครับ
แร่ธาตุค่ะ
แร่ธาตุ
แม่น
เอาให้แพะเอ่อเลียบ่ครับ
แม่นให้มันเลีย
อ๋อ มันประโยชน์คือหยังครับนี่
ประโยชน์คือมันบ่ให้มันขาดแคลเซียมแหมบ่ให้มันขาลอยจังซี่แหม
อ๋อ ครับบ่ให้ขาลอย
แม่น
ช่องทางการติดตาม อ่า ฟาร์มแพะเฮานี่สามารถติดตามได้ช่องทางใดครับ
โอ้เบอร์โทรค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หกเก้า ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับผมสำหรับผู้ที่สนใจอยากสิได้แพะเนาะอยากซื้อแพะอยู่ฟาร์มของเฮา
จ้า แม่น
ครับก็สั่งขายเป็นกิโล
แม่นก็ก็เป็นโตก็ได้ก็มาเบิ่งเอาค่ะ
นะครับ ครับต้องมาเบิ่งเอา
แม่นต้องมาเบิ่งเอาว่าโต อืมมันมันมันบอกบ่ถูกเนาะว่าราคาโตต่อโตนี่ก็อืมมันต้องมาเบิ่ง
ครับ ครับพิกัดก็อยู่บ้านหินกองเฮาเนาะ
<laughs> ค่ะ จ้าอยู่บ้านหินกองค่ะ
อ่า อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา
แม่นค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่ดอนหลายๆครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ